สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบขับถ่ายของมนุษย์กันค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการขับถ่าย สิ่งแรกที่เพื่อนๆนึกถึง คงเป็นการขับถ่ายของเสียในรูปของกากอาหาร ที่ถูกลำเลียงผ่านลำไส้ใหญ่ และขับออกทางทวารหนักในรูปของอุจจาระกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ความจริงแล้วร่างกายของคนเรามีช่องทางการขับถ่ายของเสียถึง 4 วิธีเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายปัสสาวะทางไต การขับเหงื่อทางผิวหนัง ลมหายใจที่เข้าออกทางปอด และการขับถ่ายกากอาหารลำเลียงผ่านทางลำไส้ใหญ่ และขับออกทางทวารหนักในรูปของอุจจาระ ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาศึกษาการขับถ่ายของเสียทางไตและผิวหนังกันก่อนค่ะ เอาละค่ะ ทราบถึงความหมายของของเสียไปแล้ว เรามาเริ่มศึกษาระบบขับถ่ายของร่างกายที่ออกมาในรูปปัสสาวะกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ซึ่งอวัยวะที่เป็นพระเอกของระบบนี้ก็คงเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากไตนั่นเองค่ะ คนเรามีไตสองข้างนะคะเพื่อนๆ อวัยวะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายเม็ดถั่ว ไตของมนุษย์จะอยู่บริเวณด้านหลังของช่องท้อง ถ้าผ่าไตออกตามแนวยาว จะพบว่าไตประกอบด้วยเนื้อเยื่อสองชั้นค่ะ ไตชั้นนอกกับไตชั้นใน ตรงช่วงกลางของไต เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นส่วนที่เว้าเข้าไปใช่ไหมคะ ตรงส่วนเว้านั้นเราเรียกว่ากรวยไตค่ะ ในไตแต่ละข้างจะประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าหน่วยไตอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งหน่วยไตนี้จะมีรูปร่างคล้ายท่อที่มีลักษณะขดไปขดมาค่ะ ปลายข้างหนึ่งของหน่วยไตจะเป็นแอ่งรูปร่างคล้ายๆชาม ซึ่งเราเรียกตรงส่วนนี้ว่า Bowman's Capsule และใน Bowman's Capsule ก็จะมีกลุ่มหลอดเลือดฝอยพันกันอยู่เป็นกระจุก เรียกว่า Glomerulus ค่ะ การที่เราจะขับถ่ายปัสสาวะได้นั้น ไตจำเป็นต้องทำงานร่วมกับอวัยวะอื่นๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอวัยวะเหล่านั้นก็ได้แก่ ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ และเนื่องจากการขับถ่ายของเสียทางไต เป็นการทำงานร่วมกับระบบหมุนเวียนเลือด ดังนั้นในระบบการทำงานของไต จึงมีหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ รู้จักกับส่วนประกอบของไตกันครบถ้วนแล้ว คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่าไตสามารถกำจัดของเสียออกจากร่างกายได้อย่างไร หลอดเลือดที่นำเลือดมายังไต คือหลอดเลือดแดงที่มาจากหัวใจ และไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย และมายังไตค่ะ ซึ่งในเลือดนี้จะลำเลียงทั้งสารที่มีประโยชน์และของเสียเข้ามาที่ไตค่ะ สารต่างๆที่ลำเลียงมากับเลือดจะถูกส่งเข้าสู่หน่วยไต เพื่อให้โกลเมอรูลัสในหน่วยไตทำหน้าที่กรองสารที่อยู่ในเลือด โดยของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการ ก็จะถูกส่งผ่านไปที่กรวยไต และไหลผ่านไปที่ท่อไต ลงไปเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ จากนั้นจึงถูกขับออกจากร่างกายในรูปของเหลว คือน้ำปัสสาวะนั่นเองค่ะ ส่วนสารที่ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ เช่นอะมิโน และกลูโคส เมื่อผ่านไปตามหน่วยไต ก็จะถูกผนังของหน่วยไตดูดซึมกลับคืนเข้าสู่หลอดเลือดฝอยใหม่ แล้วส่งต่อไปยังหลอดเลือดดำเพื่อไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ของเสียที่มีสถานะเป็นของเหลว นอกจากจะถูกขับออกจากร่างกายในรูปน้ำปัสสาวะผ่านไตแล้ว ยังสามารถถูกขับออกจากร่างกายในรูปของเหงื่อผ่านทางผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ ผิวหนังของคนเราประกอบไปด้วยโครงสร้างทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ คือชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ และชั้นไขมัน ส่วนบนผิวชั้นหนังกำพร้าจะมีรูเหงื่อ โดยรูเหงื่อเป็นรูเปิดของต่อมเหงื่อที่อยู่ในชั้นหนังแท้ และที่บริเวณด้านล่างของชั้นหนังแท้ จะมีหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดงอยู่ และแน่นอนค่ะ ว่าพระเอกของระบบการกำจัดของเสียทางผิวหนังนั้น จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากต่อมเหงื่อ โครงสร้างภายในของต่อมเหงื่อ จะมีลักษณะเป็นท่อขดอยู่เป็นกลุ่มนะคะเพื่อนๆ และรอบๆต่อมเหงื่อก็จะมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงอยู่ค่ะ โดยหลอดเลือดฝอยเหล่านี้จะทำหน้าที่ลำเลียงเอาของเสียที่ร่างกายต้องการกำจัดออกทางผิวหนัง มายังบริเวณต่อมเหงื่อค่ะ ซึ่งของเสียที่ว่านี้จะถูกลำเลียงมากับเลือดนะคะเพื่อนๆ เมื่อมาถึงบริเวณต่อมเหงื่อแล้ว ของเสียก็จะแพร่ออกจากหลอดเลือดฝอย เข้าสู่ท่อในต่อมเหงื่อ จากนั้นของเสียจะถูกลำเลียงไปตามท่อ ซึ่งมีปลายทางคือรูเหงื่อที่เปิดอยู่บริเวณผิวหนังกำพร้าค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการกำจัดของเสียทางผิวหนังค่ะ ในแต่ละวันร่างกายจะสูญเสียน้ำในรูปของเหงื่อประมาณ 500 ถึง 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเชียวนะคะเพื่อนๆ และยิ่งในวันที่อากาศร้อนๆ หรือหลังจากออกกำลังกายใหม่ๆ ร่างกายเราอาจมีเหงื่อออกได้มากถึง 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเลยล่ะค่ะ ตามปกติแล้ว กระเพาะปัสสาวะของคนเราสามารถรองรับน้ำปัสสาวะได้ประมาณ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ เมื่อมีน้ำปัสสาวะประมาณ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็จะเริ่มรู้สึกปวดปัสสาวะ นั่นเป็นสัญญาณที่ร่างกายแสดงให้เราทราบว่าต้องการถ่ายปัสสาวะออกค่ะ เพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าโดยเฉลี่ยแล้วภายใน1วัน เราสามารถถ่ายปัสสาวะได้มากถึง 1,000 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรเชียวนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่มีอยู่ในร่างกายด้วยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปพบกับพี่ยูเรนัสแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่ยูเรนัสจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาฝากกันนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีความรู้เรื่องการป้องกันโรคไตมาฝากกันครับ น้องๆ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าโรคไตกันมาบ้าง แต่น้องๆ ทราบหรือไม่ครับว่าโรคไตนั้นคืออะไร โรคไตก็คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นบริเวณไต โรคไตเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์ การติดเชื้อ รวมไปถึงการได้รับสารพิษจากภายนอก โดยธรรมชาติแล้วไตของมนุษย์จะค่อยๆ เสื่อมสภาพไปตามอายุนะครับ แต่ถ้าเรารู้จักระวังดูแลก็จะสามารถชะลอการเสื่อมของไตได้ โรคไตนั้นบางโรคก็ป้องกันได้ บางโรคก็ป้องกันไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุของการเป็นโรค อย่างไรก็ตามวันนี้พี่มีวิธีการป้องกันโรคไตบางชนิดมาฝากกันครับ 1. รับประทานอาหารพวกเนื้อสัตว์แต่พอควร 2. ดื่มน้ำสะอาดวันละ 8-10 แก้วเพื่อช่วยไตให้ทำงานลดลง 3. ไม่ควรกลั้นปัสสาวะนานๆ หรือทำการสวนปัสสาวะ เพราะจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะและเกิดการอักเสบได้ 4. เมื่อรู้ตัวว่าเป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดันโลหิตสูงควรรีบรักษา เพราะทั้งสองโรคนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตได้ครับ
ได้เวลาของการทดสอบความรู้ความสามารถกันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ตอบคำถามให้ครบทุกข้อ ก่อนกดดูเฉลยนะคะ สรุป ร่างกายมนุษย์สามารถกำจัดของเสียได้หลายวิธี เช่น การกำจัดของเสียทางไตที่ออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะ ไตจะทำหน้าที่กรองของเสียที่หน่วยไตผ่านทางโกลเมอรูลัส โดยจะดูดเอาสารอาหารที่ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเก็บเอาไว้ ส่วนสารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะถูกกำจัดออกมาเป็นน้ำปัสสาวะค่ะ นอกจากนี้ร่างกายของเรายังสามารถขับของเสียออกทางผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งของเสียที่ว่านั้นก็คือเหงื่อนั่นเอง ของเสียที่ร่างกายต้องการกำจัดออกจะถูกลำเลียงมากับเลือด เมื่อมาถึงบริเวณต่อมเหงื่อ ของเสียก็จะแพร่ออกจากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่ท่อในต่อมเหงื่อ จากนั้นของเสียจะถูกลำเลียงไปตามท่อ ซึ่งมีปลายทางคือรูเหงื่อที่เปิดอยู่บริเวณผิวหนังกำพร้าค่ะ คาบเรียนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ